วัดอินทารามวรวิหารริมคลองบางกอกใหญ่ เป็นวัดหลวงที่มีความสำคัญมากในสมัยกรุงธนบุรี เปรียบเสมือนเป็นวัดประจำรัชกาลของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สถาปัตยกรรมเอกลักษณ์ของพระอุโบสถเก่า คือบนหน้าบัน แนวสันตะเข้ ช่อฟ้า ใบระกา มีการตกแต่งด้วยโถเคลือบ โถเบญจรงค์ และแจกันของจีนให้ความงามแปลกตา สะท้อนแบบแผนพระราชนิยมในสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช อีกหนึ่งสถาปัตยกรรมที่สำคัญมากได้แก่ พระเจดีย์คู่กู้ชาติสององค์ ที่บรรจุพระบรมอัฐิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และพระอัครมเหสีของพระองค์ ซึ่งเป็นการสร้างเพื่อรำลึกถึงคุณความดี จึงมีคติการสร้างและความหมายทางด้านอนุสาวรีย์ที่แตกต่างจากทางด้านศาสนา กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย